ชีวิตเมียฝรั่งสุดเศร้าเสียใจนะพ่อแม่ตายกลับไป ทะเลาะกันเรื่องที่ดิน เดือดดาลทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องยึดหมดเนาะจากพ่อแม่แหละที่มอบให้เราก็ไว้ใจไม่กลับบ้านเลย 8-9 ปีส่งเงินทุกอย่างให้กับแม่ดูแลแม่จนวันสุดท้ายแม่ตายกลับไปจัดงานศพแม้กระทั่งงานศพก็เป็นเงินเมียฝรั่งที่จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะพอจบงานตีแผ่มาประกันธกส.นู่นนี่นั่นที่ทางเป็นชื่อของทุกคนโดยที่ไม่มีชื่อเราเลยทั้งที่เมียฝรั่งทั้งชีวิตทำงานในต่างแดนส่งไปสร้างส่งไปทำนะฮะ ในฐานะชื่อของแม่ในหัวใจความผิดย้อนมาที่เรา9 ปีไม่ได้กลับบ้านกะว่าจะไปแล้วก็จะเคลียร์ทีนี้ปัญหาชีวิตทางเมืองนอกเลิกผัวนะลูกเต้ากว่าจะอยู่ได้เป็นหลัก เนาะภาระปัญหาตรงนี้แต่เงินไม่เคยขาดทางเมืองไทยเจ็บป่วยพ่อแม่ประกันพ่อแม่เมียฝรั่งเป็นคนจ่ายณวันนี้ยายจ๋าเอ้ยหนูเพิ่งกลับมาหนูโกรธมากหนูเสียใจมากเขาก็เฉยๆเพราะเขาบอกว่าถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอานะเพราะว่าแม่จัดการให้หมดแล้ว แล้วตอนทำประกันน่ะตั้งแต่เราก้าวเข้ามาไอ้เรื่องประกันชีวิตเนี่ยเราไม่ได้คิดหรอกเพราะว่าเราก็ทำไปเถอะเวลางานศพอะไรเราก็จะได้ไม่เดือดร้อนในความคิดเหมือนกับยายจ๋าพูดอ่ะจัดแจงไว้ คนตรงนั้นจะได้ไม่ลำบากแต่สุดท้ายแล้วเราเป็นคนส่งนะงานศพทั้งหมดสุดท้ายเราเป็นคนจ่ายแต่พอประกันในชื่อประกันไม่มีเป็นของเราแล้วเราก็ไปแป๊บๆเนาะเงินประกันก็ไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะเดินเรื่องนานอยู่เห็นเขาว่านะคะเนี่ยทะเลาะกันโมโห พี่เขาก็หน้าตาเฉย มึงอยู่เมืองนอก กูดูแลพ่อแม่มีพี่น้อง3 คนนะคะแม่เป็นคนจัดการให้กูเอง นะโอนหมดแล้ว บ้านที่นะเมื่อก่อนมาใหม่ซื้อรถให้พี่ชายนะดาวรถซื้อรถยืมเงินนะคะก็เหมือนว่าได้ฟรีอ่ะไม่เคยได้คืนพี่ชาย2 คนพี่สาวพี่ชายนะคะ2 คนได้รถ น้องชายนี่หนักหน่อยก็คือทั้งเรียนทั้งงานบวชนู่นนี่นั่นนะคะผ่านพ้นไปเขาเฉลี่ยจบแม่ไม่ถามเราสักคำตอนนี้จะไปขุดคุยถามคนตายก็ไร้ประโยชน์พ่อที่อยู่ณขณะนี้ไม่มีคำพูดอะไรเลยพ่อพูดแค่ว่า กูพูดอะไรไม่ได้ แม่มึงจัดการเองแล้วนี่แม่มึงกระตุยไปแล้ว นะ กูอยู่ได้แค่นี้โอ้ยน้ำตาตก พี่น้องอ่ะสงสารลุงป้าน้าอาสงสารนะฮะในณวันนี้แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ โมโห โมโหดังไฟเลย จุดธูปไอ้พริกโยนลงเตานะเหมือนคนบ้า ก่อนที่จะกลับนะแล้วทำอยู่ที่บ้านนะไม่ได้ทำอยู่ที่บ้านตัวเองเพราะว่าเขายึดหมดเลยบ้านนี่เป็นบ้านของน้องชายนะฮะพร้อมที่พร้อมทางอะไรเขาแบ่งกันหมดเลยไม่มีอะไรเป็นของเราเลย จนผู้ใหญ่บ้านพูดไม่ออกผู้ใหญ่บ้านเขาก็พูดเลยว่า มันก็ไปตามเอกสารคนที่อยู่ตรงนั้นเราคือคนไกลไร้คุณค่ามีหน้าที่หาเงินสร้างสร้างสร้างนะฮะแม่ที่ไม่ห่วงและคิดถึงเราเราก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่าพี่น้องเขาปลาะยังไงเนาะในหัวใจคงจะผูกพันคนใกล้กลายเป็นว่าเรากลายเป็นผลประโยชน์ของทุกคน เคยพูดไว้เหมือนกันแม่เคยพูดเกินๆว่าเนี่ยมึงไม่มาสักทีชีวิต กูลำบากตอนป่วยอะนะคำว่าลำบากของเขาอะแต่มีเงินที่อุ้มชูมานานด้วยเงินของลูกสาวที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่ง คนนั้นดูแลคนนี้ดูแลนะฮะไปหาหมอค่ารถ ค่ากินค่าเติมน้ำมันค่าไปนอนเฝ้านะค่าโรงพยาบาลนะฮะ อิบจิปาถะแพมเพิร์สก็เป็นของเมียฝรั่งนะวันนี้ จึงถูกบอกเลยว่าเศร้าเศร้าพี่ชายบอกมึงอย่ามาทำตัวน่าอายอยู่นี่อันนี้แม่จัดการกูไม่ได้เป็นคนจัดการนะพี่ชายคนโต แล้วนี่ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วถ้ามึงอยากได้มึงก็ไปฟ้องเอา เนาะจุกจุก ก็มาพักอยู่บ้านนะดังไฟเผาเลยยายไม่รู้แหละว่าหนูจะบาปไหมว่าซั่น ดังไฟเผาพริกเผาเกลือแช่งเลยคนไหนที่โกงเราก็อย่าให้ชีวิตเจริญขอให้ดับยิ่งยิ่งขึ้นไปว่าซั่นความเดือดในหัวใจสุดของที่สุด น้าก็ไม่ห้ามไม่พูดอะไร เขาบอกว่าเขาเคยพูดกับแม่เธอแล้วว่าไม่ควรทำแต่แม่เขาคิดว่า เขาพูดกับน้องของแม่นะคะนะที่ได้คุยกันนะสุดท้ายก่อนจะกลับมาเนี่ยเขาบอกว่าลูกสาวอยู่เมืองนอกมีลูกมีผัวอยู่เมืองนอกนะมันไม่กลับมามันก็สบายมันจะกลับมาทำไมมาลำบากมันจะมาหากินอะไรอยู่เมืองนอกมีงานทำมีลูกมีผัว ชีวิตมันสบายออกมาซันนั่นคือความคิดของแม่และตรงเนี้ย กูอยากจัดการให้เรียบร้อยมันจะได้ไม่ทะเลาะกันแต่ไม่ได้นึกถึงหัวใจลูกสาวผู้ที่สร้างเลยนะคะนะเขาก็พูดเอ้ามึงก็ต้องถามเขาก่อนไหมกูเคยเกริ่นแล้ว ถามเกริ่นแล้วนะคะแต่แบบสั้นๆก็คือไม่ได้เคลียร์เราความรู้สึกไม่คิดว่าแม่จะให้ทั้งหมดโดยที่ไม่แบ่งไว้ให้กับลูกผู้สร้างเลยยายเอ่ยนะคะ ไอ้ทั้งแช่งทั้งร้องไห้กินเหล้าด้วยเนาะน้าก็บอกเอาปล่อยควบคุมปล่อยไป กลับมาเนี่ยเหมือนบ้า พูดกับผัวไม่ได้ บ้านก็สร้าง ที่ก็ซื้อนะรถ ทางของแม่พี่ชายก็ยืมผัวเนี่ยก็ง้องแง้งกันอยู่แล้วนะปัญหาที่นี่ใช่ไหมกว่าจะได้ไปอ่ะแล้วมาเนี่ยแฟนเนี่ยเขาก็พูดเสมอว่า เธอทุกข์ยากลำบาก ไม่มีเวลาให้ลูกก็เพราะครอบครัวทางเมืองไทย ฉันเตือนเธอเสมอจนครอบครัวต้องเลิกกันวันนี้ฉันไม่มีอะไรจะพูดแต่เขาก็เหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง เพราะว่าลูกระหว่างลูกเนาะก็ยังเลี้ยงดูช่วยกันอยู่แต่ฝ่ายแม่เนี่ยไม่เข้าใจนะคำว่าครอบครัวที่นี่แตกแยกแล้วลูกจะต้องยืนลำบากอยู่ยังไงพี่น้องคะเอาแต่มุมเดียว ความรู้สึกแย่มาก กลายเป็นว่าได้กลับมาคุยกับผัวนะพ่อของลูกนะคะกลายเป็นเพื่อนกัน ในความรู้สึกสงสารคือเปิดใจ กับสามีเลยว่ากับพ่อของลูกเลยว่าดูสิ สิ่งอะไรที่เกิดขึ้นที่ฉันกลับมา จนเป็นโรคเครียดกลับมาทำงานไม่ได้ เนาะกินยาพักผ่อนนะคะเตรียมตัวเนี่ยอยู่ระหว่างเครียดเข้าหาหมอจิตแพทย์เพื่อบำบัดตัวเองปลดล็อกมาได้เจอวิดีโอยายจ๋าก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าเจ็บมากนี่เพิ่งกลับมาในปีนี้นะคะ แม่ก็เสียไปเคลียร์แล้วหมดแม่ เหลือแต่พ่อก็ไม่รู้จะเอาไหม บอกตรงๆนะคะ จะอาจจะปล่อยไว้ให้กับน้องชายไปเลยเนาะ ไม่เหลืออะไรในสิ่งที่สร้าง ถอยหลังหวังจะไปอยู่เกษียณหรือเราคิดบ้านที่สร้างเนี่ยเป็นของพ่อแม่ ให้พ่อแม่อยู่เนาะน้องชายเขาก็อยู่เราก็รู้ แต่เราก็คิดเหมือนกันนะถ้าเกิดเราไปอยู่กับเขาไม่ได้เพราะก็ฟังข่าวทุกๆคนเราอาจจะไปสร้างกระท่อมขยับบ้านหลังเล็กน็อกดาวน์ 300,000 400,000 ตั้งอีกมุมนึงเพราะเราคงไม่ได้ไปอยู่ตลอดในความคิดนะ ก็อาจจะไปไปมาๆแต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีความหวังอะไรเลยบอกเลยว่าตอนนี้หัวใจพูดกับยายจ๋าร้องไห้ไปนะฮะ เขียนมาร้องไห้ไป จุกในหัวใจเจ็บจริงๆยายเอ้ยนะ หยุดซะ เนาะผ่านพ้นมาละหมดเวรหมดกรรมตัดไปรักษากายใจณวันนี้เดินไปข้างหน้า เพื่อตัวเองเด้อยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจก็พูดได้แค่นี้เนาะ จริงๆถามว่าไปฟ้องได้ไหมอย่างนี้ถ้าเอาจริงใจเด็ดไปปรึกษาคุณชัยนะคะถ้ามีเงินโอนผ่านสายไป เนาะ เงินโอนผ่านสายไปแต่มันไม่ได้เข้าพี่เข้าน้องอะ เข้าพ่อเข้าแม่ ตอนซื้อ ใครเป็นคนจ่ายโอ้ยปวดหัวพี่น้องค่ะลองปรึกษาดูถ้าเอาจริงแต่ถ้าไม่ก็ปล่อยวางอโหสิ นะคืออโหสิตัดเลยไม่เอาไม่ยุ่งเกี่ยว เพื่อที่จะปลดล็อกตัวเองมารักษากายใจตัวเองเด้อ จริงๆ